หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรพชร ศูนย์กีฬากุดฉิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามสัปดาห์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
มีใครเป็นผู้ซ้อมเราบ้างตอนนี้
ก็มี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆยี่สิบสี่ปี
ตอนนี้เราอายุ สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินครับ
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอปืนกล
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยกันยัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
มวยหมัดครับ
อันนี้เจอปืนกลนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ใช่ครับ จำไม่ได้
เป็นไงวันนั้นชนะหรือแพ้
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบอ่ะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสี่เนาะเขาต่อยแล้วปอนด์หนึ่ง
ครับ
เขาร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่
ครับ
เมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ก็สอบดู
เป็นไงบ้าง
เกินนิดนึง
เกินประมาณ
จุดสอง
โอ้ยสบายสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบกว่าไป
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากถึงแฟนคลับ แล้วก็ชาวกาฬสินธุ์นะครับฝากช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่อ่ะขอโชคดีครับ